เหรียญที่ระลึก 1 บาท การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 แบบนี้มีราคาในหมู่นักสะสมเท่าไหร่ และมีการเล่นหากันหรือไม่ มาฟังคลิปนี้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมานะครับ แนะนำเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญหรือเหรียญวาระ 1 บาทนะครับ FC วาระนี้ครับ FC วาระนี้ก็คือ วาระการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 8 ครับ FC ที่นะครับต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับประเทศไทยนะครับก็ได้กลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งแทนนะครับประเทศปากีสถานนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ในครั้งนั้นนะครับ ตอนนั้นนะครับประเทศปากีสถานก็นะครับได้รับการรายงานว่ายังไม่พร้อม เพราะว่ามีปัญหาภายในทั้งด้านปัญหาการเมืองนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจและก็ภาวะนะครับ อัตราเงินเฟ้ออะไรต่างๆ นานานะครับผม FC ครับเหรียญนี้ก็คือนะครับเหรียญ1 บาทเอเชียนเกมครั้งที่ 8 นะครับปีพศ 2521 มีขนาดนะครับเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 นะครับ มิลลิเมตรนะครับ FC และก็นะครับมีน้ำหนักอยู่ราวๆ 7 กรัมนั่นเองครับ FC โดยนะครับการผลิตนะครับอยู่ที่ราวๆ 5 ล้านเหรียญนะครับ FC 5 ล้านเหรียญตามคู่มือนะครับสำหรับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่ราวๆนะครับ 70-80 บาทนะครับ ซึ่งนะครับ FC ข้อมูลจากนักสะสมเหรียญ1 บาทนะครับ วาระนี้ต้องบอก FC เลยว่านักสะสมยังไม่นิยมและยังไม่เล่นกันนั่นเองครับ FC ครับ โดยนะครับนักสะสมนะครับเล่นกันแบบไหนต้องถามแบบนี้ครับ FC นักสะสมนะครับจะเล่นกันในรูปแบบของพระเศียรสลับครับ FC ปกตินะครับ FC ครับเหรียญนี้นะครับผมถ้าเรานะครับจับใส่มือครับ FC แล้วก็ทำการหมุนนะครับ คือด้านนี้กับด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะหันขึ้นไปในทางตรงขึ้นไปในทางตรง ถูกต้องไหมครับ FC นะครับขึ้นไปในตรงแบบนี้ครับ แต่ว่านะครับถ้าเหรียญเนี้ยถ้าใครมีแบบว่านะครับเป็นพระเศียรสลับก็คือว่าด้านนี้ครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยหรือด้านก้อยนะครับเนี่ยเมื่อเราหมุนแล้วนะครับเนี่ยปรากฏว่านะครับด้านพระบรมรูปนะครับหันลงด้านล่างแบบนี้นะครับเนี่ยถึงจะมีราคารับซื้อในหมู่นักสะสมนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ ขอเป็นพระเศียรสลับนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ก็เสนอนะครับมาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้นะครับ โดยนะครับยินดีรับซื้อในราคานะครับถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้ครับ คือ รับซื้อในราคา 1,000 บาทขึ้นไปครับ FC นะครับย้ำนะครับถ้าสภาพไม่ผ่านใช้ครับก็นะครับปรับราคาให้นะครับตามนะครับ FC สภาพของเหรียญที่ส่งมาขายนั่นเองครับ FC ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลา FC ไปก่อนนะครับท่านไหนมีข้อสงสัยหรืออยากส่งเหรียญมาขายหรือให้ช่องบรบือรักเหรียญประเมินราคาก็แอดไลน์ ID นะครับที่ QR code เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับเดี๋ยวเราก็มานะครับพูดคุยกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันอีกครั้งนะครับใน EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ